อไร่อคุยนะทำไมก็คุยทุกนอร่อยเนาะแต่นกนี้ไม่ทันมนี่มีโบลาจะตายจับมือเราดึงเลยน้องถือเองเลยไม่โลบไปถือเองไม่น่าตักมั่นีม มันรู้เรื่องเลยนะมันรู้เรื่องเลยนะอร่อยไมเลิกก็โหเกินไปไม่เลิกโอ้เรื่องกินขนมไม่มีใครเกินน่ะเรื่องกินข้าวมมนมีใครเกินเหมือนกันน่ะค่า ไม่ครับลูกป้าหม่ำคำเด้ไหนป้อนป้าหน่อยป้อนป้าหน่อยป้าหม่ำคำหนึง่งป้าหม่ำคำหนขอป้าคำหนึ่เอ๋ไหนโชว์โชว์ยูทูบหน่อยสิอร่อยไหมยิย้มหวานให้ยูทูบหน่อยสิลูกยิ้มหวานหน่อยเย้เย้หน่อยไม่สนใจแม่เลยอ่ะ บายบายแล้วนะไปแล้วนะบาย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 ค่ะ